สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับเอสจอยด้วยเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง หน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่5เดือน4 2566มาพบกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะสำหรับผลของวันที่4เดือน4จ้า นิเคอิรอบเช้าอยู่ที่0กับ3วิ่งลูด ผลของรอบเช้าลุดไปเนาะจ้า3 9 7 8 2เด่น3วิ่งลูด3นี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้า3 9 7เนาะเด่น3วิ่งลูด3อยู่ในรอบเช้าสำหรับ สูตรตัวเจาะเนาะจ้าเด่น7วิ่งลูด7อยู่รอบบ่ายเนาะจ้ารอบบ่ายนี่ให้7 9มาออกในรอบเช้าเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะถ้านำ เด่น7วิ่งลูดหรือว่าสายจอของเฮาถ้านำ7 9ไป มาเป็นแนวทางของรอบเช้ากับพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะ จับ3ตัวได้เลยเนาะจ้ะเด่น3วิ่งลูด3รอบเช้า รอบบ่ายตัวจับคู่ตัวเจาะเนาะจ้ะ7 9 9 7เนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าลูดไปสำหรับรอบบ่ายอยู่ที่7กับ1วิ่งลูดพ้นของรอบบ่าย บนออก7 4 2รุดไปเนาะจ้า4 7 4นี่มาตรงๆแต่ว่าอยู่ในแถวหน้าเนาะจ้ะหลักร้อยหลักสิบ2ตัวเราออก2 7 2 7จับคู่พลาดไปเนาะจ้าจับคู่7 4 7 5 7 6 7 8 7 9โอ้โหมา7 2เด่น7วิ่งรูด7ของเฮามาเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายสายวิ่งสายรูดได้อยู่เนาะจ้ะพอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะ2 7 7 2รอบบ่าย2ตัวล่างเนาะจ้ะ สำหรับผลสรุปนิเคอิของวันที่4กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจะยินดีกับ สายวิ่งสายรูดเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาได้รอบบ่ายเนาะจะส่วนสายจอของเฮาเมื่อนี้ พลาดไปเนาะเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่5กันเลยจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่5เนาะจะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะถามมักถ้าชอบปล่อยตามทาง บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจะแนวทางก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้าอยู่ที่1กับ8 1 8วิ่งรูด เด่น8วิ่งรูด8มี83เมื่อวานนี้ออก82เนาะ84 87 89 81 เด่น1วิ่งรูด1มี12 13 14 17 19สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ6เด่น4วิ่งรูด4รอบบ่ายมี43 41 47 48 48แล้วก็49จ้ะ สำหรับเด่น6วิ่งรูด6มี64 6 68 68เนาะจะ64 68เลข8 69 62 63จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบ เช้ารอบบ่ายรอบบ่ายเน้นอยู่ที่63 68 41 47 19 13 83 84อันนี้คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่5เนาะจ้ามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ากะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า